ในยุคที่ปัญญาประดิษฐ์ Artificial Intelligence กลายเป็นหัวใจสำคัญของการสร้างนวัตกรรม ในการขับเคลื่อนธุรกิจ ยกตัวอย่างเช่น เทคโนโลยีระบบการผลิตอัจฉริยะ Smart Manufacturing ระบบสั่งการด้วยเสียง Voice Assistant ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ Autonomous Vehicle ระบบวิเคราะห์เส้นทาง Route Planning and Optimization ระบบตรวจจับใบหน้า Face Recognition โปรแกรมโต้ตอบผู้ใช้งานอัตโนมัติ Chatbot หรือจะเป็นการวิเคราะห์พฤติกรรมของลูกค้าสำหรับการวางแผนกลยุทธ์ทางการตลาด Customer Behavior Analytics การสร้างประสบการณ์เฉพาะบุคคลสำหรับการขายสินค้า Personalization ในมุมของภาคการผลิต เราจะพบว่ามีการบำรุงรักษาเชิงคาดการณ์ Predictive Maintenance ตลอดจนการวิเคราะห์ความคิดเห็นของลูกค้า Sentiment Analysis ระบบแนะนำสินค้า Recommendation System และล่าสุดระบบปัญญาประดิษฐ์ที่สามารถวิเคราะห์ข้อมูลตัดสินใจได้ด้วยตนเอง หรือที่เรียกว่า Agentic AI คุณพร้อมหรือยังที่จะเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงในยุค Digital Disruption เราขอนำเสนอหลักสูตรปริญญาโท วิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิศวกรรมปัญญาประดิษฐ์ สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์หลักสูตรใช้เวลาเรียนเพียง 2 ปี รับผู้จบปริญญาตรีทุกสาขา เรียนเฉพาะวันเสาร์เพียงวันเดียว สนใจเข้าศึกษาต่อด้านปัญญาประดิษฐ์ เพื่อนำไปปรับวุฒิการศึกษา หรือจะนำไปปรับเปลี่ยนตำแหน่งงาน หลักสูตรนี้จะพาคุณไปพบกับผู้เชี่ยวชาญในมุมมองของปัญญาประดิษฐ์ ผ่านการเรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ เรามีคณาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญระดับแนวหน้า ที่จะพร้อมช่วยผลักดันศักยภาพของคุณ ในห้องปฏิบัติการที่ทันสมัย ตลอดจนโครงงานวิจัยที่เชื่อมโยงกับภาคอุตสาหกรรม เพื่อให้คุณได้รับประสบการณ์ตรงที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง ไม่ว่าคุณจะมุ่งมั่นพัฒนาทักษะเพื่อยกระดับในสายอาชีพ หรือสร้างนวัตกรรมสำหรับองค์กรภาคธุรกิจ หลักสูตรเราคือคำตอบที่คุณต้องการ มาเป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางครั้งนี้ในการสร้างอนาคต ในสายวิศวกรรมปัญญาประดิษฐ์ไปด้วยกัน คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยี สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์